นายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะคะริชี ซูแนกค่ะ ก็ได้ออกมาประกาศนะคะ ว่าหมดยุคทองของความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอังกฤษแล้วล่ะค่ะ ต่อไปนี้นะคะ จีนก็จะเป็นเบอร์หนึ่งของอังกฤษ เช่นเดียวกับเพนตากอนเลยล่ะค่ะ ก็ทางด้านของวันนี้นะคะ ก็มีรายงานข่าวออกมานะคะ ว่านายริชี ซูแนกก็ได้ออกมาประกาศนโยบายต่างประเทศเป็นครั้งแรกนะคะ แน่นอนค่ะ พุ่งเป้าไปอย่างจีนนะคะ ตามเพื่อนซี้อย่างสหรัฐนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งจีนก็มองนะคะว่าอังกฤษเองต้องการที่จะมาตกทองในอินโดแปซิฟิกค่ะ ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นนะคะ เป็น Blue Ocean นะคะ หลังจากที่ยุโรปเองเศรษฐกิจซบเซานะคะ เศรษฐกิจขาลงค่ะ แต่ว่าริชี ซูแนกจะมาตกทองที่อินโดแปซิฟิกแต่ไม่เอาจีนที่เป็นเจ้าที่เจ้าถิ่นในอินโดแปซิฟิกนะคะ ก็ดูเหตุผลจะย้อนแย้งในประเด็นนี้ล่ะค่ะ จีนเองก็มองนะคะว่าริชี ซูแนกเองนะคะ ด้วย power ของเขาอะนะคะ ยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะมีอำนาจมาแข่งขันกับรัสเซียหรือว่าอิหร่านนะคะ ที่จะเข้ามาลงทุนในอินโดแปซิฟิกนะคะ จีนเองก็เลยแนะนำนะคะว่ายังไงให้ริชี ซูแนกกลับไปค้าขายกับเพื่อนๆที่บ้านจะดีกว่าละค่ะ โดยสื่อ Global Times นะคะก็ได้รายงานออกบทวิเคราะห์มานะคะ ความเคลื่อนไหวล่าสุดของจีนค่ะ หลังจากที่ริชี ซูแนกได้ออกมาประกาศนโยบายต่างประเทศเป็นครั้งแรกนะคะ เผยว่าความสัมพันธ์ยุคทองกับจีนได้หมดลงไปแล้วล่ะค่ะ อังกฤษเองนะคะจะไม่ผูกมิตรกับจีนค่ะ แต่ว่าจะมาค้าขายในอินโดแปซิฟิกนะคะ ก็ดูย้อนแย้งละค่ะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ได้กล่าวไว้ใน G20 แล้วนะคะว่า welcome ทุกคนค่ะ ที่จะเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือค้าขายกันแบบ win-win ในอินโดแปซิฟิกนะคะ แต่ว่าในสนามแห่งนี้ค่ะ ไม่ใช่สนามประลองของใครนะคะ นักวิเคราะห์ของจีนจากสื่อ Global Times เนี่ยแหละค่ะก็มองว่าเศรษฐกิจของอังกฤษเนี่ยมีปัญหาสั่งสมมานานแล้วก็มีความซับซ้อนนะคะ ตั้งแต่ Brexit แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ระบบเศรษฐกิจของอังกฤษนะคะ ขาดการวางแผนอย่างเป็นระบบค่ะ แล้วก็ไม่มีกลยุทธ์ระยะยาวด้วยนะคะ ซึ่งข้อแรกที่ควรจะแก้นะคะ นั่นก็คือควรที่จะประเมินบทบาทของจีนกับนโยบายต่างประเทศของอังกฤษก่อนละค่ะ ก่อนเข้ารับตำแหน่งนะคะริชี ซูแนกเองก็ประกาศให้จีนเป็นเบอร์หนึ่งของอังกฤษ เหมือนกับเพนตากอนแล้วก็เพื่อนซี้อย่างสหรัฐนะคะ แต่ว่าค่อยๆมาลดน้ำเสียงลงนะคะว่าจีนเป็นเพียงแค่ความท้าทายเชิงระบบเท่านั้นค่ะ จีนจะมองว่าอังกฤษนะคะ ควรจะเปลี่ยนการแข่งขันกับจีนมาเป็นความร่วมมือจะดีกว่าค่ะ จีนมองนะคะว่าเวลานี้ค่ะอังกฤษจะมาแข่งกับรัสเซียกับอิหร่านในอินโดแปซิฟิกเนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าทีมบริกส์ของเขาเนี่ยมีความแข็งแกร่งอย่างมากเลยละค่ะ ก็เลยแนะนำให้อังกฤษนะคะ ไปมุ่งเน้นกลยุทธ์ทางการทูตในยุโรป แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ในมหาสมุทรแอตแลนติกกับเพื่อนๆจะดีกว่าละค่ะสหราชอาณาจักรเองนะคะ ก็มีมูลค่านำเข้าสินค้า 63.6 พันล้านปอนด์นะคะ จากจีนในปี 64 ค่ะ คิดเป็น 3.3% ของการนำเข้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็ส่งออกสินค้า 18.8 พันล้านปอนด์คิดเป็น 5.8% ของการส่งออกทั้งหมดค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจกับจีนเนี่ยจึงจะเป็นประโยชน์มากกว่านะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายด้วยละค่ะซูแนกเองนะคะก็ควรที่จะตระหนักเรื่องนี้เป็นอย่างดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ นักวิเคราะห์จีนก็มองว่าหากซูแนกมีนโยบายต่างประเทศเป็นของตนเองเนี่ยก็คงจะดีกว่าละค่ะ ดีกว่าที่จะไปตามเพื่อนอย่างสหรัฐนะคะ ก็ยังต้องคอยลุ้นนะคะสำหรับริชีซูแนกค่ะ ว่าจะสามารถสอบผ่านนโยบายต่างประเทศ แล้วก็สามารถนำพาประเทศอังกฤษนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนี้ไปได้หรือไม่ แต่หากเขายังอยู่กับวังวนเดิมๆนโยบายเดิมๆนะคะ ก็ดูเหมือนว่างานนี้ก็คงจะเหนื่อยละค่ะ